ว้าววันนี้ทีไม่ชอบวันนี้
ใจ
เฮ้ย
ใจ ลูกไหนนะ สวัสดีจ้ะ
<laughs> เธอก้าวทำอะไรได้ติดลูก
สวัสดีจ้ะ
เอาวันนี้เรามาทำอะไรกัน
นี่
อะไรลูก ฮะ
มันคืออะไร
มันคืออะไรอันนี้
รถ
อ๋อเป็นรถของเล่นนะคะ
จ้า
ใช่ไหม
จ้า
เรามาเคลียร์กันเลยมีอะไรนี่มันเป็นรถอะไรรถไถเหรอ รถไถ
มันมีอันนี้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 
โอเคมาแกะกันหนูด้านางเรียบร้อยค่ะ เจอ
น่าจะเออ
แกออกเป็นไหมอ่ะ
ไม่
<laughs> เอาไปจ่าแกให้ไปจ่าแกให้
เอาเดี๋ยวเกให้ เอานะจ้านางด้วย นะจ้านางก่อนนะไม่จ่ายเกให้นะ
ไปจ่าแกให้
จะวางที่เกกระจุบกัน ว้าวตื่นเต้นจังเลย
โด โดโด
มีอะไรมั่ง
โดโด
เรามาดูกันมีอะไรมั่ง
มีรถ
มีรถนี่คือรถไถรถไถเรามาดูก่อนนี่มันเป็นรถไถ
ดู
นี่รถไถที่มีตีพวงอันนี้เป็นอะไร
เอ๊ะ
อันนี้เป็นดีไทย ดีไถนามาอันนี้เป็นอะไรเป็นดีไถนา ทีนี้เป็นอะไร
เดี๋ยวถ้านะชาเล่นไม่ได้ก่อน
โอ้เป็นดีทุก
เป็นรถบรรทุก
เป็นรถบรรทุกเป็นพวงที่บรรทุกเรื่องนี้นะเป็นรถเกี้ยวโอ้มีรถเกี้ยวด้วย นี่เป็นไวเกี้ยวข้าวอ่ะ
เอานะชาเล่นละ
เอาในชาเล่นด้วยเอาเรามาใส่ก่อนใส่บรรทุกอ้าวรุดแล้ว <laughs> ไม่แต่เล่นทีรุดแล้วใส่ก่อนใส่ก่อน นี่นะ
นี่มันต้องใส่ก่อน
หลังจากที่เราเกมมาเสร็จที่เราเอามาใส่พวง
เอามาใส่ ปึ๊บ อันนี้มันก็จะเป็นอันนี้รถอะไรอ่ะพ่อจ๋า
นี่มันเป็นรถเกียวไหม
รถเกียวจริงพ่อเกียวนะมันเอาหนูดาได้ลองครับให้โชว์ที่ครับโชว์ครับโชว์ยังไงครับโชว์บึนบืน
เลยจะวุ่นวายนู่นนะชาไปนู่นแล้ว
แล้วก็มันมีรถเกียวเอาหนูดาเอาไปซิ่งก่อน
เอาหนูดาไปได้แล้ว
ต่อไปครับแล้วหนูดาเอามานะมันมาเปลี่ยนนะเดี๋ยวเปลี่ยนหน้ามาครับด้วยเดี๋ยวเอารถคันนี้นะอันนี้เป็นรถใช้กระบะ
เอาความเลยความหนูดา
น้องเป็นใครได้เอามาหนูดาแม่ต่อให้ต่อค่ะนี่เอาอันนี้ใส่อันนี้ด้วยนี่ พี่นายลองซิ่งดิพาไปดิครับยังไง
ไม่ใช่แล้วก็รุ่นคันหน้าน้องลูก
มันต้องจับติ้ว ต้องรุนคันหน้าเราต้องจับตรงนี้นี่ปีดูนี่จับตรงนี้พี่นาปล่อยกระบะพี่เจ้าจับรูด ต้องแบบนี้
นี่อะไรอ่ะ
แม่จ๋าพาซิ่งแม่จ๋าพาซิ่ง
มีอะไร
เอาหนูดาพาซิ่ง
เอาเปลี่ยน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 ก่อน
เอาหนูดาพาซิ่งต่อไปอันนี้มันเป็นรถเกี่ยว
รถไถอ่ะ
รถไทยเหรอ
ไว้
ว้าววันนี้ทีไม่ชอบวันนี้
ใจ
เฮ้ย
ใจ ใจ ใจ
ใช้กันดีๆ
แม่ไม่อยากเล่นแบบนี้แหละ
ถ้าว่าอ๋ออันนี้มันไม่ใช่ไม่ได้นะมันพวงกันไม่ได้
มันเกี่ยวกัน มันพวงไม่ได้ต้องพวงกันหน้าอย่างเดียว
รู้เดียว
หนูดาดำรุดเลยเรา
อ๋อได้ลองใส่เองในลองประกอบดิ
ช่วย แม่ รถเบี้ยว วิววิววิวโอ้ยบึ้มบึ้มบึ้ม
ชอบไหมชอบไหม
เจ้า
มันมีสีอะไรบ้างทั้งหมดนี่ที่พี่อันนาถืออยู่
สีเหลือง
ไม่สีเหลืองบอกเพื่อนน้อย อ๋อถูกต้องสีอะไรล่ะ สีเขียว
มีสีแดง
สีแดงที่พี่นุดาสีอะไรที่พี่นุดาสีอะไรลูก
ไม่มีได้สีเลย สีแดงกับสี เขียว
อ๋อ
สีขาว
ตอนนี้เอาแต่หัวรถไปเล่นแล้วนะ เรื่องตัวประกอบไม่เอาไปเล่นเลยนะจ้า
<laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อนะสำหรับคลิปนี้
จ้ะ สำหรับคลิปนี้น้องอันนาลาไปก่อนนะจ๊ะ
จ้ะ
บ๊ายบาย
อย่าลืม
อย่าลืมกดติดตามน้องอันนาด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ชื่อช่องอะไรคะหนูดาชื่อช่องอะไรลูก
บ๊ายบาย อยู่ตรงลูกน้ำไหนนะ
ลูกสาวนายหนังจ้ะโอเคบ๊ายบายณัชชา
บ๊ายบาย